อยากเลิกเป็นคนขี้กังวลทำได้ง่ายๆ ด้วยกระบวนการ NLP ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องครูมะปราง Power.insideout วันนี้นะคะครูปังอยากจะพูดในเรื่องของอาการวิตกกังวลค่ะ คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่พอคุณจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆแล้วเนี่ย คุณมีความรู้สึกวิตกกังวล รู้สึกว่ากลัวไม่กล้าที่จะเริ่มทำอะไรใหม่ๆ รู้สึกว่าอยากจะอยู่ใน comfort zone ไม่อยากจะก้าวออกไปไหน แค่คิดเนี่ยก็กลัว แค่คิดก็ไม่กล้า แค่คิดก็รู้สึกทุกข์แล้วนะคะ ถ้าคุณเป็นคนคนนี้ค่ะ ขอให้คุณฟังคลิปนี้ต่อเลยนะ ต้องบอกก่อนว่าอาการวิตกกังวลเนี่ยเกิดจากที่ว่าเราเนี่ยคิดไปถึงอนาคตล่วงหน้าว่าเหตุการณ์เนี้ยจะออกมาแย่ เหตุการณ์เนี้ยมันจะมีเหตุการณ์แย่ๆรอฉันอยู่ทำให้คุณรู้สึกวิตกกังวลแล้วก็ไม่กล้าก้าวขาออกไป แล้วคุณก็รู้สึกว่าถ้าหากคุณอยู่ที่เดิมเนี่ยใน comfort zone ของคุณเนี่ยเป็นที่ที่คุณรู้จักอยู่แล้ว คุณคุ้นเคยกับสิ่งนี้อยู่แล้วทำให้คุณเนี่ยรู้สึกสบายใจนะคะ แต่การที่เราจะสามารถก้าวข้ามความวิตกกังวลไปได้นะคะ คือคุณต้องอาศัยความกล้า และกระบวนการ NLP สามารถช่วยคุณได้ค่ะ ต้องบอกนะว่ากระบวนการ NLP ที่ทำเนี่ยค่ะ คุณสามารถทำได้หลาย ๆ ครั้งนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะเริ่มกระบวนการด้วยกันเลยนะคะ ก็คือให้ทุกคนนะคะหลับตา หลับตา แล้วให้คุณเนี่ยคิดถึงอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น สมมุติว่าคุณวิตกกังวลกับการ present งานหน้าห้องประชุม ให้คุณคิดถึง scenario นั้นนะคะ คิดถึงฉากนั้นที่จะเกิดขึ้น แล้วให้คุณเห็นภาพตัวเองเนี่ยทำสิ่งนั้นน่ะ หรือการ present นั้นนะคะแบบสำเร็จลุล่วงด้วยดี คุณได้รับคำชื่นชมจากเพื่อนร่วมงาน จากหัวหน้า ทุกอย่างเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ให้คุณนะคะหลับตาแล้วคิดถึงเหตุการณ์นั้น ให้คุณรู้สึกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นและจบลงแล้ว ด้วยดี โอเคไหมแล้วพอคุณคิดแบบนี้ปุ๊บอะค่ะ คือเรากำลังสื่อสารกับจิตใต้สำนึกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วนะเรากำลังสอนร่างกายด้วยประสบการณ์ใหม่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นและจบไปแล้วในอนาคต ซึ่งพอคุณทำแบบนี้แล้วอะค่ะ คุณจะค้นพบว่าเวลาคุณไปถึงอนาคตตรงนั้นจริงๆแล้วอะค่ะ คุณจะรู้สึกเบาสบายมากยิ่งขึ้น เวลาที่คุณจินตนาการเห็นอนาคตที่สำเร็จลุล่วงด้วยดี โอเคไหม อย่างครูบางเองก็ทำเหมือนกันค่ะ แต่ก่อนที่จะมาเรียน NLP เนี่ย ก็ไม่เคยศึกษาเรื่องนี้นะ แต่ว่าลองทำแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะ เพราะว่าเคยได้ยินมาว่าสมมติว่าเราจะทำอะไรบางอย่างใช่ไหมคะ เราคิดไปถึงอนาคตก่อนล่วงหน้า ว่าแบบเฮ้ยเหตุการณ์จะเกิดขึ้นแบบนี้แบบนี้นะด้วยดีนะคะ จินตนาการด้วยความสุขเหมือนอารมณ์เหมือนนักกีฬาค่ะ ที่เขาจะแข่งโอลิมปิกใช่ไหมล่าสุด เออนักกีฬาจะแข่งโอลิมปิกเขาทำยังไงคะเขาก็แค่ คิดถึงภาพที่เขาอะชนะแล้ว ภาพที่เขาได้เหรียญแล้ว ภาพที่เขาถึงเส้นชัยแล้ว แล้วพอคิดแบบนี้ค่ะ เหมือนกับที่ดอกเตอร์โจสอนเหมือนกัน คือเรากำลังสอนให้ร่างกายของเราเนี่ยไปอยู่ในอนาคต เรากำลังสอนให้ร่างกายของเราเนี่ย experience กับอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งกระบวนการนี้ค่ะกำลังสร้าง circuit ในสมองของเราใหม่ว่าเฮ้ยเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นแล้วนะ แล้วเวลาที่คุณคิดถึงเรื่องนี้ค่ะฮอร์โมนในร่างกายของคุณเนี่ยก็จะหลั่งสารเคมีที่แตกต่างกันออกไป ก็คือฮอร์โมนแห่งความสุขความสำเร็จ แล้วสิ่งนี้แหละค่ะกำลังทำให้คุณเนี่ยมีประสบการณ์กับอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้น แล้วเหตุการณ์นี้ที่คุณคิดก็คือสำเร็จแล้ว เนี่ยแหละค่ะก็คืออารมณ์ใหม่ อารมณ์ความรู้สึกใหม่ ซึ่งถ้าหากคุณทำกระบวนการนี้อะค่ะ คุณจะค้นพบว่าอนาคตที่คุณจะไปถึงเนี่ย มันจะผ่านไปได้ง่ายมาก เออครูปังใช้กับเหตุการณ์ไหนรู้ไหมเวลาครูปังสอนค่ะเรากำลังกายอะครูปังจะบางทีมันมีเพลงเยอะใช่ไหมคะสิบเพลงที่ต้องจำ choreography แบบท่าอะไรท่าอะไร บางทีก็แบบไม่มั่นใจนะ เอ๊ะ ถึงหน้าเวทีละจำ choreo หมดไหมเนี่ย ฉันพลาดตรงไหนหรือเปล่านะนึกออกว่า แล้วแบบบางทีคนเยอะอยู่เวทีใส่ไมค์เราก็แบบตื่นเต้นนะคะ ก่อนที่ครูปังจะขึ้นเวทีเนี่ยครูปังจะฟังเพลง แล้วก็จินตนาการเห็นภาพตัวเองเนี่ยสอนอยู่บนเวทีทำตามท่าคือฟังเพลงไปด้วยใส่ท่าไปด้วย คือร่างกายไม่ได้ขยับเลยนะ ใช้หลับคือใช้หูฟังแล้วก็จินตนาการว่าตัวเองอ่ะสอนแล้ว สอนเสร็จแล้ว แล้วก็สอนแต่ละท่าคือแบบว่าเออแต่ละเพลง แบบถูกเป๊ะถูกเป๊ะอย่างเงี้ยเออ อันเนี้ยค่ะ คือสิ่งหนึ่งที่ครูมะปรางทำแล้วปรากฏว่าทุกครั้งที่ทำแบบนี้แล้วอะค่ะทำให้การสอนออกมาในแต่ละครั้งเนี่ยมันดีมาก ทั้งๆที่บางเพลงเนี่ยครูมะปรางไม่เคยซ้อมเลยนะ ไม่เคยซ้อมกับร่างกาย แต่ซ้อมในหัวค่ะ แต่สิ่งที่ออกมาคือเหมือนเหมือนครูมะปรางเคยสอนเพลงนี้มาแล้วไม่รู้กี่ครั้งอะค่ะ แต่ไม่ใช่ไม่เคยสอนค่ะ ใช้ในหัวเอา จินตนาการในหัวเอาเหมือนเรากำลัง experience แล้วกับอนาคต ซึ่งถามว่าก่อนสอนกังวลไหมกังวลเหมือนกันเฮ้ยจะถูกไหมนะ แต่เราจะสามารถลดความกังวลได้เนี่ยค่ะ คือเราต้องใส่ความมั่นใจเข้าไป ความมั่นใจที่นี้เนี่ยก็คือเกิดจากกระบวนการที่เราทำไปก่อนหน้านี้ คือเราเห็นภาพตัวเองทำสิ่งนี้สำเร็จแล้ว แล้วขอให้คุณนะคะสวมบทบาทคนคนนั้นเลย ตอนนี้คุณขึ้นเวทีหรือตอนนี้คุณกำลังทำบางสิ่งบางอย่างที่คุณแบบรู้สึกวิตกกังวล โอเคป่ะ หรือนะคะบางทีครูปังก็ใช้อีกวิธีการหนึ่ง อันนี้ไม่ใช่ NLP นะครูปังใช้อีกวิธีการหนึ่งก็คือสวมบทบาทเป็นคนอื่น เออ เป็นคนอื่นในที่นี้คือ อาจจะเป็นไอดอลของเราแบบเฮ้ยเหมือนเราสวมบทบาทฉันเป็นไอดอลคนนี้ เอ้ย ไอดอลคนนี้เขาแบบเขาสอนเจ๋งมากเขาเทพมากเลยอะครูปังก็สวมบทบาทชุบ เป็นคนนี้เลยค่ะ แล้วก็สอนแล้วพอทำแบบนี้อะค่ะ ไม่รู้พลังมาจากไหนนะเออแต่รู้สึกว่าเหมือนตัวเองจูนพลังงานเขามา แล้วก็แบบว่าสอนได้ดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกกระบวนการหนึ่งค่ะ ที่คุณสามารถใช้ได้ถ้าหากคุณรู้สึกว่า วิตกกังวลกับอนาคตค่ะ ลองหลับตาแล้วสร้างภาพนั้นซะ ให้เหมือนกับว่าเหตุการณ์นี้กำลังเกิดขึ้นอยู่ณปัจจุบัน ถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่เกิดขึ้น แล้วพอคุณทำแบบนี้บ่อยๆอะค่ะ เหมือนนักกีฬาที่อยากได้เหรียญเขาก็ทำแบบนี้บ่อยๆ ก่อนที่เขาจะขึ้นรับเหรียญ เชื่อว่าหลายคนคงได้ยินทฤษฎีนี้แหละ เออ อย่างกีฬาโอลิมปิกใช่ป่ะพวกมันก็เชื่อว่านักกีฬาที่จะได้เหรียญนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาแบบซ้อมหนัก แต่ว่าเรื่องของ imagination เห็นภาพตัวเอง successful แล้วอะสิ่งนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันใช่ไหมคะ ก็เหมือนกับวลีที่ไอน์สไตน์กล่าวใช่ไหมที่บอกว่าจินตนาการสำคัญที่สุด เพราะว่าจินตนาการคือการ creation ค่ะ ไม่ใช่แค่ว่า creation กับจินตนาการไปเรื่อยนะคะ แต่เป็นการ creation แบบเราเอาพลังงาน energy ของเราไปอยู่กับอนาคตแล้วอะเรากำลังสอนให้ตัวเองเนี่ยเรียนรู้กับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งตรงนี้แหละค่ะ คือกระบวนการที่ถ้าหากคุณลองทำแล้วเนี่ย คุณจะค้นพบว่าเฮ้ยไอเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นที่ฉันกังวลเนี่ยค่ะ พอฉันทำแบบนี้บ่อยๆปุ๊บอะพอถึงเวลาจริงคุณวิตกกังวลน้อยลงไปเยอะมากๆเลยนะคะ โอเค ทีนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะครูปังจะสอน mindset ในเรื่องของการลดความวิตกกังวล ลดความวิตกกังวลเนี่ย อันดับแรกเลยค่ะ คุณต้องเสริมในเรื่องของ self esteem เรื่องของความมั่นใจตัวเอง ถ้าวันนี้คุณวิตกกังวลกับทุกเรื่องเนี่ยค่ะ แสดงว่าคุณไม่มั่นใจว่าตัวเองจะทำได้ดี ดังนั้นเนี่ย อันดับแรกที่คุณต้องกลับมามองเลย คุณต้องกลับมาชื่นชมตัวเอง กลับมาเคารพ กลับมารักตัวเองก่อนว่า จริง ๆ แล้วเนี่ย คุณเป็นคนที่มีความสามารถ คุณคือคนที่โคตรเจ๋งในแบบของคุณ โอเคป่ะ เออ การที่คุณแบบว่าไม่มั่นใจอ่ะ หรือแบบรู้สึกกังวลไปหมดเนี่ยค่ะ เป็นเพราะว่าคุณคอย blame ตัวเอง คอยว่าตัวเอง คอยด้อยค่าตัวเอง แล้วก็คำพูดที่คุณคอยด้อยค่าตัวเองเหล่านี้ทำให้คุณไม่มั่นใจทำให้คุณเกิดภาวะ anxiety หรือความวิตกกังวลต่างๆ ดังนั้นวันนี้คุณจงไปตรวจสอบค่ะว่าวันนี้คุณมีคำพูดอะไรบอกกับตัวเองบ้าง คุณกำลังบอกตัวเองว่าฉันเป็นคนไม่เก่งหรือเปล่า ฉันเป็นคนที่ทำอะไรไม่ได้เรื่องหรือเปล่า ถ้าหากใช่ค่ะ วันนี้คุณลองเปลี่ยนคำพูดใหม่นะ ลองเปลี่ยน self talk ใหม่ ลองบอกตัวเองใหม่ว่าฉันเป็นคนที่เก่ง ฉันเป็นคนที่เจ๋ง ด้วยการที่คุณเนี่ยกลับไป list ความสำเร็จค่ะคุณให้คุณนำกระดาษขึ้นมานะคะ แล้ว list เขียนความสำเร็จที่คุณเคยทำมาแล้วตั้งแต่คุณเกิดมาจนถึงปัจจุบัน คุณเคยทำสำเร็จอะไรมาแล้วบ้างในชีวิต เออ อย่างเช่นง่ายๆค่ะก็จะบอกว่าขี่จักรยานได้ครั้งแรก นี่ก็คือความสำเร็จค่ะ ฉันเรียนจบมหาลัยนี่ก็คือความสำเร็จ หรือแค่ว่า เออทำอาหารเช้าให้ตัวเองกิน นี่ก็ความสำเร็จค่ะ อะไรก็ได้ความสำเร็จอะไรก็ได้ค่ะ ที่พอคุณเขียนออกมาแล้วคุณรู้สึกภาคภูมิใจตัวเอง สิ่งนี้คือแบบฝึกหัดแรกที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถมาตระหนักรู้ว่าความจริงแล้วเนี่ย คุณคือคนที่เก่งมาก โอเคป่ะ แล้วจงหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นซะนะ แต่ละคนเนี่ยมีประสบการณ์มี background แตกต่างกัน ดังนั้นวันนี้ค่ะ คุณเปรียบเทียบในลูกของตัวเอง คุณทำได้ดีกว่าตัวเองเมื่อวานแค่นั้นพอ แล้วเมื่อคุณรู้ว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรสำเร็จมาแล้วมากมาย คุณรู้สึกภาคภูมิใจตัวเองแล้วเนี่ยค่ะ คุณน่ะจะรู้สึกว่าคุณพร้อมแล้วที่จะก้าวขาออกไป เพราะถ้าวันนี้คุณยังด้อยค่าตัวเอง ไม่ไม่เคยชื่นชมตัวเองเลยนะคะ มันก็เลยทำให้คุณเกิด anxiety ว่าแบบฉันเก่งไม่พอ ในการที่จะก้าวออกไปทำอะไรใหม่ๆ อันนี้คือแบบฝึกหัดที่สำคัญ แล้วก็เป็นก้าวแรกสำหรับคนที่เป็น anxiety แล้วก็วิตกกังวลกับอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ ที่ครูมังจะให้แบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะ ก็คือเรื่องของการฝึกนั่งสมาธิ ฝึกนั่งสมาธิสำคัญยังไงกับการลดความวิตกกังวล ก็คือเวลาเรานั่งสมาธิเนี่ยค่ะ เราจะกำลังฝึกสติเนาะ เวลาเราใช้ชีวิตในประจำวันเนี่ย เราจะสามารถจับสติรู้เท่าทันความคิดของตัวเองได้ดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งกระบวนการนี้เนี่ย คุณจะสามารถจับสติรู้เท่าทันความคิดที่คุณกำลังด้อยค่าตัวเองอยู่ คุณจะจับสติรู้เท่าทันความวิตกกังวลที่เข้ามาในชีวิตของคุณ และเมื่อคุณสามารถจับความคิดความรู้สึกเหล่านี้ได้ปุ๊บเนี่ยค่ะ ขอให้คุณรู้ แค่รู้ไม่ต้องผลักไส รู้แล้ววางค่ะ รู้แล้วเปลี่ยนโฟกัส รู้แล้วนะ อ๋อมันมาแล้วนะ โอเค งั้นเดี๋ยวฉันจะไปทำกระบวนการนะ อ่ะ เดี๋ยวไปทำกระบวนการที่ครูปังแนะนำก่อน NLP แต่เราจะไปหลับตาคิดถึงภาพเหตุการณ์ในอนาคตที่เกิดขึ้นสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะ เออ อันเนี้ยค่ะ สามารถช่วยคุณได้นะ แล้วก็เพิ่มเติมให้นะคะ หลังจากที่คุณใช้กระบวนการ NLP เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ อย่าลืมนะ ลองหลับตาอีกครั้งหนึ่งแล้วคิดไปถึงภาพเหตุการณ์ในอนาคตอีกครั้งหนึ่งว่า เฮ้ย ตอนนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างกับเหตุการณ์นี้ ถ้าคุณรู้สึก เอ้ย ตอนนี้มันโล่งขึ้นแล้วเนี่ยค่ะ อันนี้คือโอเคละ แต่ถ้าสมมติว่าคุณยังแบบ ยังติด ยังแบบ ฉันยังไม่มั่นใจนะคะ คุณสามารถหลับตาทำกระบวนการนี้ซ้ำได้อีกนะ จนกว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณมั่นใจมากขึ้น คุณกล้าที่จะออกไปเผชิญหน้ามากยิ่งขึ้นนะ อันนี้ครูปังก็ขออนุญาตฝากไว้นะกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้สำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าอยากจะฝึกการนั่งสมาธิต่อเนื่อง เพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยมีสติรู้เท่าทันความคิดในเรื่องของความวิตกกังวลหรืออะไรก็ตามนะคะ สามารถเข้ามาเรียนนั่งสมาธิฟรี ยี่สิบเอ็ด วันได้นะ สามารถแอดมาได้ค่ะที่ Line แอดครูมะปรางคอร์สนี้ฟรีทุกอย่างไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ แต่จะเป็นคอร์สที่ทำให้คุณเนี่ยฝึกนั่งสมาธิได้อย่างต่อเนื่องตามโปรแกรมนะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติม แล้วก็อยากจะถามคำถามหรืออยากให้ครูปังทำวิดีโอกับเรื่องไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เช่นเดียวกัน เพราะพลังในการสร้างอยู่ในตัวคุณ วันนี้ครูปังพาวิเซาขอลาไปก่อน ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดี วันนี้สวัสดีค่ะ